สังฆังสรณังคัจฉามิท่านนิพพานตามป่าตามเขา ท่านตายตามป่าตามเขา เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่เราเราจะไปยุ่งอะไร เมื่อร่างกายนี้มันยังอยู่ เนี่ยพูดได้แสดงได้ สมควรที่จะประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนอย่างเคร่งครัด เพื่อ เป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหา นั่นแหละในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ทำต่อกันไป ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง ศาสนาจะไม่ได้เสื่อม หมู่คณะครูบาอาจารย์พอเข้าใจไหม นี่แหละไม่งั้นก็เสื่อมไปหมดที่ ครูบาอาจารย์ตายก็โอ้มาทำบุญอุทิศให้วิญญาณ ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์เป็นพระอริยบุคคลจะว่าไง เราไม่เป็นกรรมหนักเลย นี่เราก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะ เราจะให้คะแนนท่านเราก็ไม่รู้นี่เพราะเราไม่ใช่ไอ้ผู้พิเศษอะไรนี่ เราก็เป็นเปรตเป็นผีในใจเราเพราะอวิชชายังโค่นไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เราก็ต้องรู้นี่สาเหตุของมัน อย่างการปฏิบัติ บูชาพ่อแม่ครูอาจารย์นี่จึงได้บุญมากได้อานิสงส์มากเหมือนเป็นการปฏิบัติพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ นี่ผมทำมาที่เป็นฆราวาสเนี่ย หลวงตาทำมาเป็นตั้งแต่เป็นฆราวาส เป็นปานปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเลย ชีวิตนี้ถ้าแลกได้เพื่อมรรคเพื่อผล ก็เอาเลยนั่น กราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แบบสนิทใจ เชื่อเรื่องมรรคเรื่องผล ถ้าร่างกายนี้สละได้ บูชาได้ เหมือน พระเทวทัต ที่เอากระดูกกรรไกรนี่บูชาพระพุทธเจ้า ก็ยังได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่นี่ขนาดที่ทำสังฆเภท เห็นไหมล่ะ ทำอนันตริยกรรมห้า ตกมหาอเวจีนรกออกจากมหาอเวจีนรกมารับใช้กรรมต่อภพต่อชาติจนกรรมนี้หมดก็ยังจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เราเอาชีวิตนี้บูชาพุทธเจ้าเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันถ้ามันไม่ได้ก็ไม่รู้ไปสินั่น หรือมุขคณะครูบาอาจารย์บ้างไงหรือจะว่าผมผิดอีกอ่ะ อันนี้คือธรรมคือวินัยนะแยกแยะให้ถูกนะผมชอบด้วยเหตุด้วยผลนะ นี่คือเหตุคือผลไม่ใช่ว่าผมพูดด้วยความสุ่มเดา ปารภธรรมด้วยความสุ่มเดา ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์เราจะไม่ประมาทเพราะครูอาจารย์เหรอ สมมุติว่าครูบาอาจารย์รูปนั้น เป็นพระอริยบุคคล เวลาเรา ทำบุญอุทิศ บุญส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ ใช้คำว่ามตกภัตตานิ อุทิศบุญส่วนกุศลให้วิญญาณครูบาอาจารย์ชื่อนี้ชื่อนี้ ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ท่านอยู่ในสังฆังสรณังคัจฉามิล่ะ เราจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมหนักเหรอ พิจารณาให้ดี ที่ผมพูดนี้ผมพูดเพื่อส่วนรวมผมพูดเพื่อศาสนา ผมไม่ได้พูดเพื่อทิฏฐิมานะของตัวเอง ผมพูดด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูป เราเคารพกันดีไหม เวลาถึงครบรอบอะไรเราก็ใช้คำพูดใหม่ได้ไหม ผมไปภาคเหนือผมก็เห็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดีนะ ที่ทำบุญนี้อุทิศให้ครูบาอาจารย์นี่ อีฉันถูกไหมท่านเป็นคุณหญิงคนไหนเรามาถามเราไปภาคเหนือนั่น นี่ครูบาอาจารย์ของอีฉันเสียไปแล้ว อีฉันทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้ครูบาอาจารย์ผิดไหม แต่ว่าผิดก็ผิด จะว่าถูกก็ถูกแล้วว่า <laughs> ตอนนั้นเราไม่ได้สอนใครนะจะว่าผิดก็ผิดจะว่าถูกก็ถูก อ้าวทำไมครูบาอาจารย์จะพูดอย่างนั้น เพราะเราไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์ไปไหน เราสมควรที่จะทำแบบใหม่ได้ไหม ไม่ใช้คำนี้เราเลยว่างี้คุณหญิง คุณหญิงที่อยู่ภาคเหนือนั่นถามเราเรื่องนี้แหละ เราทำใหม่ได้ไหม จากนั้นเธอก็ทำใหม่เลยนะวันนั้นไปเห็น ใช้เปลี่ยนคำใหม่นะ ครบรอบวันนี้ คณะลูกศิษย์ มาทำบุญเพื่อเทิดทูนบุญคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ นั่น พวกลูกพวกหลาน ก็ไม่ได้ทราบว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนเพราะพวกลูกพวกหลานยังมีกิเลสอยู่ แต่ให้ทราบ ครูบาอาจารย์จะทราบหรือไม่ทราบ แต่ทราบของพ่อลูกศิษย์ลูกหาว่าทำด้วยความเคารพ อาหารต่างๆสิ่งของต่างๆในปัจจัยสี่ขอบูชาคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ คุณแม่พ่อแม่ครูอาจารย์จะรับทราบหรือไม่ทราบ แต่ลูกพวกลูกรับทราบว่าพวกลูกได้กระทำในสิ่งที่ดีเพื่อเทิดทูนบุญคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่สอนสั่ง ด้วยความเมตตาต่อลูกต่อหลาน <laughs> ถ้าเขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ฟังโอ้เข้าท่าว่ะ <laughs> คุณหญิง ไม่เอ่ยชื่อเขาหรอก จะเสียเรื่องจังก็ยังไม่ทราบนะ เราก็ฟังวันนั้นนะ แต่มาถามเราก่อนนี่แหละมาถามเราก่อนนี่ พอมากราบเรานี่เราก็เลยพูดให้ฟัง แต่ว่าจะผิดก็จะว่าผิดก็ผิดจะว่าถูกก็ถูก <laughs> เราเลยพูดให้ฟังแต่เราบูชาคุณของพระครูอาจารย์ดีไหม ถ้าคุณหญิงคิดว่าคุณหญิงนั้นเคารพในครูในบาเราเปลี่ยนคำพูดได้ไหม เราเปลี่ยนคำพูดเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ยังครองธาตุขันธ์อยู่ได้ไหม เป็นการมุทิตาคารวะพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ไหม ดีกว่าที่จะทำบุญอุทิศเป็นมัตตกะพระตานี้ <laughs> ถ้าผู้ปราบเลยนะโอ้ ขนาดคุณหญิงคนนายนะเรื่องครูบาอาจารย์พูดมีเหตุมีผลนะว่าก็พูดให้ฟังแต่จะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่ที่พวกเธอนะ หลวงปู่ไม่สามารถบังคับให้พวกเธอทำได้เพราะนานาจิตตังของใครของมันเพียงพูดให้ฟังด้วยเหตุด้วยผล จะฟังหรือไม่ฟังก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่พูดให้ฟัง จากนั้นก็ไปวันนั้น คุณหญิงคนนี้แหละ เพราะว่าพอเรานั่งอยู่นั่นผู้หญิง <laughs> คุณหญิงคนนี้ก็มองมาหาเราก็ยิ้มยิ้มนะ <laughs> แล้วก็เขียนในกระดาษแล้วก็ไปพูดใหม่โอ้ เราก็ยิ้มเราก็ไม่พูดละเราก็เพิ่งพูดให้ลูกหลานฟังนี่แหละ นี่แหละที่บอกว่าเราเอาประเพณีมาทำลายศาสนาไหม ลูกพี่นาเอานะ เราเอาประเพณีมาทำลายครูบาอาจารย์เราหรือไม่ พยายามตึกตองให้ดีนะลูกอย่าพากันมีทิฏฐิมานะ ให้เป็นทิฏฐุกรรมด้วยความเคารพในครูในบาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ซะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไปหาทางออกไม่ได้ ผู้ประพฤติปฏิบัติก็จะปฏิบัติหลงโลกหลงทางงมงายอยู่แบบนี้ เพราะปฏิบัติด้วยความหลง มันข้ามไปไม่ได้นะลูกนะ ต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่จะจบสิ้น ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติละลูกที่เราประมาทในครูในบาเราจะได้รับผลกรรมตัวนี้ เดี๋ยวเราพูดกันก็บอกว่าหลวงพ่อน้อยผิดเอาดีแต่ตัวเองก็จะว่า โอ้แต่หลวงปู่จะเอาดีแต่ตัวเองหลวงปู่ก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วที่ลูก นั่นว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐแล้วที่ หลวงปู่ทำเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ปกป้องพระพุทธศาสนา ยกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยกครูบาอาจารย์ขึ้นไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม หลวงปู่ไม่ได้ทำด้วยทิฏฐิมานะนี่ มีกันไหนที่หลวงปู่ประมาทครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยกเว้นตำหนิผู้ปฏิบัติทำลายหลักพระวินัย ฮะมีกันไหนล่ะเอามาพิจารณาดูที่ จะว่าเราประมาทจากเจ้าพระครูอาจารย์อีกนั่น เห็นที่เราไปนี่ที่เราไป วัดของสำนักแม่ชีแก้วเชียงรำเนี่ย เราไปเห็นที่นั่งหลวงตานั่นน่ะหลวงตาบัวนี่เราเคารพนี่ ก็อยู่ชั้นล่าง ของกุฏิ ที่พักของแม่ชี ครูบาอาจารย์ไปก็ไม่เห็นว่าพระครูอาจารย์บอกกันนะ มันเป็นกรรมนะลูกนะ ผู้หญิงก็ไปโน่นนั่งอยู่ข้างบนน่ะ แต่ตอนนี้ก็ที่นั่งหลวงตา เห็นไหมล่ะ นี่หลวงตาคนนี้ผู้หญิงก็ขึ้นไปถูไปอะไรข้างบนนะ งามไหมล่ะ พ่อจะถามลูก ถ้าว่าหลวงปู่มีทิฏฐิมานะใครมีทิฏฐิมานะเอาพ่อจะถามลูกทุกคนที่ฟังธรรมนี่แหละ สมควรไหมเราเคารพไหมเราเหยียบหัวพ่อแม่ครูอาจารย์ไหม ถ้าเราเคารพแล้วจะไม่มีคำว่าประมาท จะเห็นว่าที่หลวงปู่พูดนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นหลวงปู่จึงขอโอกาส หลวงพ่ออินทวายนั่นแหละ ยกที่นั่งธรรมาสน์หลวงตาบัวขึ้นข้างบน เพราะด้วยความเคารพ เรื่องจะว่าไง หลวงปู่ทำแล้วชอบแล้วด้วยความเคารพ หรือหมู่คณะครูบาอาจารย์อุบาสกาจะว่าหลวงปู่มีทิฏฐิมานะใครมีทิฏฐิมานะกันแน่เอา ถ้าเราเคารพแล้วเราไม่อยากเห็นผู้ที่เราเคารพถูกเหยียบย่ำทำลาย พอเข้าใจไหมอยากจะยก ผู้ที่เราเคารพสูงขึ้นไปนะ นี่คือความเป็นจริงนะ เมื่อเราเห็นนั่นก็เหมือนที่ เราไปไอ้วัด ของหลวงปู่อ่อนญาณสิรินั่นนะ บอกว่ามีธรรมาสน์ ของหลวงปู่มั่นเคยแสดงธรรมพระก็เลยไปตามหา ก็เอาไปทิ้งไว้อยู่นั่นโน่น <laughs> โอ้เราไปเราก็น้ำตาร่วงโอ้ย ฟังไอ้ดูนะลูกนะ พี่นาดูนะลูกนะ มันเตือนใจไหมนะ หลวงปู่จะถามว่าพวกเธอเคารพไหมล่ะนี่ เคารพหลวงปู่มั่นไหม ถ้าเคารพหลวงปู่มั่นแม้แต่ที่นั่ง ได้กราบได้ไหว้ที่นั่ง ก็เป็นบุญเป็นกุศลจนประมาณไม่ได้นะลูกนะก็เหมือนเราเคารพหลวงตาบัวเราเนี่ย เห็นที่นั่ง แม้แต่เห็นไม้ที่ท่านใช้ เห็นสิ่งของที่ท่านใช้กระโถนบ้าง บริขารบ้างแล้วก็กราบแล้วหมอบแล้ว เหมือนหลวงปู่ไปนี่วัดของหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก่อน ปิดธรรมาสน์ต้นนั้นเมื่อไหร่ก็โอ้ยสุดหัวจิตหัวใจกราบธรรมาสน์กอดธรรมาสน์ร้องไห้นั่น แล้วลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก็ที่สอนหลวงปู่ไง ที่รักหลวงปู่เหมือนลูก นี่เราปล่อยไปที่ถึงไปกราบปั๊บหมอบบนตักข้างกอดเอาเลย เห็นไหมล่ะเป็นไงลูกหลาน ภาวนาดีๆนะ โอ้ลูกหลานไม่สบายครับมาเป่าหัวให้ภาวนาดีเลย ไม่ล่ะ ทำบุญแต่ละครั้ง อย่าไปเอา มนุษย์สมบัตินิพพานสมบัติ สวรรค์สมบัติพรหมสมบัติไม่ต้องไปพูดถึงว่าข้าพเจ้าทำบุญปรารถนามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติเป็นที่หมายมันเจ้า นี่ลูกหลานนั่นน่ะ จ่อลงที่นิพพานสมบัติทำบุญแต่ละบาทแต่ละเบี้ย เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระน้อมสู่พระนิพพาน นี่ที่คำสอนของหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก็ เคารพไหมล่ะ เป็นความจริงไหมล่ะที่หลวงปู่พูดนี่ นี่จะบอกว่าหลวงปู่มาจับจ้วงแม่ครูอาจารย์อีกจะมาจับจ้วงลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก <laughs> แล้วแต่จะคิดนะ ตัวใครตัวมันนะกรรมใครกรรมมันนะ ไม่เข้าไปก้าวก่ายถ้าทิฏฐิมานะของพวกเธอมีอยู่ก็ทำตามประเพณี นั่นทำลายครูบาอาจารย์ไปเลยเหยียบย่ำครูบาอาจารย์ไปเลยก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงพูดให้ฟังเป็นส่วนกลางเท่านั้นเอง พูดเพื่อให้พวกเรามีสติกำลังปัญญาแต่ถ้าพวกเราไม่มีสติกำลังปัญญามีทิฏฐิมานะก็แล้วแต่นี่ไม่เรื่องของใครเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหลวงปู่นี่หลวงปู่ไม่มีได้มีเสียกับใคร ปรารภธรรมด้วยความเมตตา อยากจะให้เห็น ครูบาอาจารย์ อยากจะให้ยกครูบาอาจารย์หรือเห็นครูบาอาจารย์เป็นเปรียบเสมือน เพชรนินจินดาหรือสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญเหมือนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ หรือพวกเราคิดยังไง อีกเวลาหลวงปู่พูดขึ้นทิฏฐิมานะเกิดขึ้นแล้วพวกเรานั่นน่ะ จะว่าหลวงพ่อน้อยเอาดีแต่ตัวเองว่าตัวเองเลิศประเสริฐไหนล่ะหลวงปู่ว่าตัวเองเลิศประเสริฐที่ไหนอ่ะทำวินัยนั่นเลิศนั่นประเสริฐ หลักธรรมคำสอนของพระเจ้านั้นเลิศประเสริฐ ก็ประเพณีทำต่อกันมานี่ครูบาอาจารย์ทำต่อกันมาแล้วถ้าทิศอาจพากระทำมาล่ะ หลวงปู่จะถาม แต่ที่แจ้นพากระทำมาเนี่ยหลวงปู่ก็จะถาม นั่นทำไมเราจึงไม่รวมกันที่ธรรมที่วินัยไม่รวมกันที่ความเคารพ จบที่ความเคารพตรงนั้น นั่นคือทางเดินที่มันถูกต้องดีงาม มอบ ราบคาบให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัยที่เป็นผู้เอาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิมาแสดงให้พวกเราทราบด้วยเหตุด้วยผลจะว่าไงอ่ะ เอ๊ะเราพูดกันก็ผิดหมดหลวงพ่อน้อยผิด <laughs> ก็ใช่ที่ทิฏฐิมานะของพวกเธอยังอยู่นี่ ไหนเนี่ยหลวงปู่เอาทิฏฐิมานะหลวงปู่แสดงที่ไหนอ่ะ นี่คือธรรมนี่คือวินัยนี่คือเหตุนี่คือผล ให้มีเหตุมีผลบ้างที่ลูกอ่ะ หมู่คณะก็มีเหตุมีผลบ้างที่ เราทำไมไม่ดีเหรือ นั่นทำขึ้นด้วยความเคารพในครัวในบาไม่ดีเหรือ ดีกว่าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำให้ครูบาอาจารย์นั้น ตกต่ำเป็นเปรต เห็นมัตตกาภัตตานี้อยู่นั่นแหละมันจะได้หรือเอาเพนาเอา เพียงพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นประเพณีต่อกันไปต่อกันไป ถ้าเกิดว่า พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นท่านเป็นพระอริยะล่ะหนึ่งในสังฆังสรณังคัจฉามิ หนีเลกรรมหนักนะพวกเธอ ก็พวกที่ฉันไม่รู้นี่ ที่ฉันนี่ทำขึ้น เพราะคิดถึงครูบาอาจารย์นี่ อยากจะให้ครูบาอาจารย์ที่ฉันกินอิ่ม <laughs> ท่านอิ่มแล้วท่านพอแล้วล่ะท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้วท่านเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิล่ะเราจะไม่เป็นกรรมหนักหรือเอาพิจารณานะลูกนะ หลวงปู่นี่ชอบด้วยเหตุผลที่พูดให้ลูกหลานฟังเนี่ย ไม่ใช่ว่าประมาทนะ ถ้าใครคิดว่าหลวงปู่ประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์ ปรับความคิดใหม่สิลูก นี่ก็คือบูชา นี่ก็คือความเคารพในครูบาอาจารย์ เหมือนหลวงปู่พรหมวัดพรหมวัดป่าพลมิตรอย่างนั้น สมควรหรือ นั่นที่เราจะไปทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้ท่าน เราไปรวมตัวกันนี่ ไปเพื่อบูชาคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ดีกว่าเหรอ?